กราบสวัสดี เอฟ ซี นอตตี้ครับวันนี้อาจารย์เข้ามาหาปู่องค์ดำองค์ย่ามณีจันทร์องค์ปู่เวทนะครับที่สำนักปู่ใหญ่ของอน็อตนะครับวันนี้ก็เมื่อวานเราเราไม่เข้า ก็วันนี้มาขอพรปู่เนี่ยผลไม้ถวายตั้งแต่สามห้าเจ็ดนะอ่าเดี๋ยวบอกคนมาลาแล้วแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวจะมาขอพรฮานอยนะครับให้เข้าสามตัวเม็ดเดียวเหมือนวันนั้นที่อาจารย์มาขอพร ขอลาวสามตัวเม็ดเดียวแล้วก็บนผลไม้เก้าอย่าง สองชุดดอกกุหลาบเก้าดอกหนึ่งชุดถวายปู่องค์ดำองค์ปู่เวทแล้วก็องค์ย่ามณีจันทานะครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปเอาแนวทางฮานอยกันเลยนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ฮานอยวันนี้เด่นศูนย์ฟันศูนย์รูดศูนย์วิ่งศูนย์ครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสอง ศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์ห้าฟังอีกครั้งครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สองหนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์ห้า สามตัวมีศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งหก นะครับฟังอีกครั้งศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์หนึ่งหกเม็ดเดียวหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ดตัวเดียวกันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครจะบูชาวัตถุมงคลก็ค่อยทักกันนะที่โอ้โหดูดู หมอกลอยมาดูโอ้โหมองไม่เห็นปู่เลยขอบคุณนะครับไปแล้วฝากแชร์ด้วยนะคอมเมนต์ด้วยครับสวัสดีครับ